สวัสดีครับ หากใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวพื้นที่กว้างบนเนื้อที่ 67 ตารางวา ใกล้เซ็นทรัลระยอง สี่แยกเกาะกลอยเพียง 5 นาที ต้องขอแนะนำบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่หลังนี้เลยครับ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวในโครงการศุภาลัยการ์เด้นวิลล์พื้นที่ใช้สอย 112 ตารางเมตร ต่อเติมเพิ่มเติมอีก 45 ตารางเมตร ทำให้เรามีพื้นที่ใช้สอยในบ้านรวมถึง 157 ตารางเมตร บ้านหลังนี้แบ่งออกเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก และ 1 โรงจอดรถนะครับ ตัวบ้านได้ต่อเติมเกือบเต็มพื้นที่นะครับ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ทุกห้อง บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ถนนหน้าบ้านกว้างขวาง สามารถจอดรถได้ นะครับ อยู่เย็นสบายกว่ากับความรู้สึกที่ปลอดโปร่ง โล่งสบาย ผ่อนคลาย และสง่างามสำหรับชีวิตที่มีสไตล์ การเลือกใช้โทนสีแบบ earth tone นะครับ สะท้อนถึงความเป็นธรรมชาติ ให้ความร่มรื่นดูสบายตานะครับ ถัดจากห้องรับแขกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom นะครับ ซึ่งภายในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แบ่งโซนเปียกโซนแห้ง ชัดเจน ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำรวมนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่2นะครับ ในส่วนของห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะมีเตียงนอนขนาด 3.5 ฟุตนะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการวางเฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นนะครับ สามารถวางโต๊ะทำงานนะครับ รวมถึงตู้เสื้อผ้านะครับ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่3นะครับ ซึ่งเหมาะกับน้องๆ หนูๆ มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีการตกแต่งในธีมของโจรสลัดนะครับ ตกแต่งสีสันน่ารักมากๆเลยครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวนะครับ ซึ่งมีเคาน์เตอร์ทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายจะเป็นของเคาน์เตอร์เตรียมอาหารนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของการปรุงอาหารหรือล้างจานนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังต่อจากห้องครัวนะครับ ซึ่งสามารถเดินนะครับรอบตัวบ้านได้เลยครับ
นอกจากนี้ทางโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้อยู่อาศัยเช่น Co-working Space สนามเด็กเล่น คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ Home Automation สวนสาธารณะ กล้อง CCTV ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ระบบการเข้าออกแบบ Easy Pass นะครับ สนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณเติ้ลโทร 0648296836 หรือ Line แอดนะครับ @kaiban888 หรือคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ